สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 6 แล้วสำหรับเสื้อใหม่ตัวนี้นะคะ เมื่อวาน PaMing ก็ทำถักตรงส่วนคอเสร็จเรียบร้อย ไปละ นี่ PaMing ถักส่วนคอเป็นย้วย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 ระยะ สวยงาม นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ PaMing ก็จะ วันนี้ PaMing จะต่อ จะเอามาติดตรงคอเสื้อตรงนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เนาะ จะเอามาติดตรงนี้ PaMing จะลองดูว่า <laughs> จะถักอีกชั้นหนึ่งค่ะ จะถักข้างในเนี่ยอีกชั้นหนึ่ง ก็จะถักเป็นพันควัก ถัก F ไปตลอดเส้นเลย ตลอดแนวนะคะ เพื่อจะให้ได้มีที่ยึดเนาะ ที่ยึดเราจะได้เย็บขอบริมขอบเนี่ย ริมเนี่ยติดกับด้านใน ตรงเนี้ยโชว์ ตรงด้านข้างนอกเนี่ยค่ะ เอาไว้โชว์ เป็นเสื้อคอระยะนะคะ ย้วย แล้วก็ PaMing ก็จะถัก <coughs> ข้างในอีกแถวหนึ่งนะคะ ก็จะถักพันควัก ถัก F อะค่ะ ไปตลอดแนวเลย ถัก F ไปหมดเลย วันนี้ PaMing เอามาให้ดูแต่เช้าเลย ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นเห็นเสื้อสวยค่ะ อยากให้พี่น้องได้ชม อ้าว สำหรับวันนี้มีความสุขนะคะ แล้วเดี๋ยว PaMing จะเอามาให้ดูใหม่เนาะ สวัสดีค่ะ